สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกับ เจ็ด วิธีที่ทำให้คุณเป็นคนดูดี วิธีที่หนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของการทานอาหารที่มีประโยชน์นั่นเอง แต่ว่าเออเจ๊เจ๊เยอะไปป่ะเจ๊ วิธีที่สอง ก็เป็นเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ การออกกำลังเนี่ยจะช่วยให้คุณดูดีขึ้นมาได้ ใครเห็นใครก็อยากเข้ามาทักทาย อ้าว ไม่ใช่แล้วเนี่ย วิธีที่สามนะครับ ก็เป็นเรื่องของการมีอารมณ์ดี การเป็นคนอารมณ์ดีก็ช่วยให้คุณน่าดูขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อ แต่มากไปป่ะเจ๊นะฮะ มากไปเดี๋ยวขอว่าเจ๊บ้านนะจ๊ะ วิธีที่สี่นะครับ ก็เป็นเรื่องของไปหาความรู้นะครับ การเป็นคนมีความรู้เนี่ยจะช่วยให้คุณดูดีขึ้นมาในทันที แต่เออเจ๊ไปนั่งเล่นเกมหรือเรียนเนี่ย วิธีที่ห้านะครับ ก็เป็นเรื่องของการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธินะครับ ทำให้เราดูดีได้ ดูอย่างเจ๊สิครับ เอาเจ๊หลับทำไมเนี่ย วิธีที่หกนะครับ ก็ถ้าเกิดเราทำแล้วยังไม่ดูดีนะครับ วิธีนี้ต้องใช้ตัวช่วยครับ นั่นก็คือการไปเสียตังค์ซื้อเครื่องสำอางดีๆมาใช้นั่นเอง เห็นไหมเจ๊เซ็กซี่ วิธีที่เจ็ดนะครับ หลังจากที่ทำหลายๆวิธีแล้วยังไม่ดีขึ้นนะครับ ก็ไปสุดทางกันด้วย iPhone เลยจ้า ถ่ายแล้วดูดีแน่นอน ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ขอรบกวนกดไลค์แล้วก็มาคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ